เชิญ คุณอนุชาครับตามด้วย คุณยานทิชาบัวเผื่อนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอนุชาน้อยวงศ์จากเขตสามจังหวัดพิษณุโลกพลังประชารัฐ ขอหารือท่านประธานในวันนี้มาจากการหารือของกระผมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องปัญหาของพี่น้องประชาชน ในเขตหมู่ที่หนึ่งตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก กรณีที่ที่ดินของพี่น้องประชาชนในเขตหมู่หนึ่งตำบลแก่งโสภา ถูกประกาศของกรมพัฒนาที่ดิน ประกาศเขตป่าชุมชนทับที่ดินของประชาชน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พี่น้องประชาชน รวมตัวกันคัดค้านการประกาศตั้งแต่เริ่มต้น อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ใช้เวลาการสอบสวนถึง สิบสอง ปี ท่านประธานที่เคารพ การสอบสวน สิบสอง ปีมีมติว่าไม่ควรหวงห้ามที่ดินดังกล่าวเป็นป่าชุมชน การหารือของผมในปี สองห้าหกสาม ได้รับความกรุณาจากพระท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสรุปการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จังหวัดพิษณุโลกมีหนังสือถึงอธิบดีกรมที่ดินเห็นสมควรว่าไม่ควรประกาศป่าชุมชนดังกล่าวจึงกราบขอความกรุณาท่านประธาน ประสานไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านนิพนธ์บุญญามณีซึ่งกำกับดูแลกรมที่ดินแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วย กับผมจะขออนุญาตฝากเอกสารของจังหวัดพิษณุโลกให้ท่านประธานเพื่อนำส่งไปยังท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านนิพนธ์บุญญามณีด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ